สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการทีเด็ดมาเล สำหรับคลิปนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 2 สิงหาคม 2563 วันนี้ผมอาจารย์ออส ตากศิลานครับผม สำหรับ ผมก็จะอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังก่อนครับว่า ดาวแต่ละดวงนั้นอยู่ในราศีอะไรบ้างครับ ดาวอาทิตย์หนึ่งอยู่ในราศีกรกฎครับ ดาวจันทร์2ก็อยู่ในราศีมังกร ดาวอังคาร3ก็อยู่ในราศีมีนครับ ดาวพุธ4อยู่ในราศี กรกฎคู่กับดาวอาทิตย์1ดาวพฤหัส5โคจรมาอยู่ในราศีธนูคู่กับดาวอาทิตย์ดาวเสาร์7ครับ ส่วนดาวศุกร์6นั้นก็อยู่ในราศีพฤษภ ส่วนดาวเสาร์7อยู่ในราศีธนู ดาว พระราหูอยู่ในราศีมิถุนครับแล้วก็ราศี ดาวพระเกตอยู่ในราศีมีนดาวมฤตยูก็อยู่ในราศีเมษสำหรับผมก็จะมาวิเคราะห์ดาวเด่นให้ท่านผู้ชมแล้วกันครับ ทั้ง6ดวงครับ ดวงแรกผมจะให้ ดาวเสาร์7วันนั้นก็อยู่ใน ราศีธนูครับอยู่ในภพ ลัคนาตนุครับอยู่ในตนุ วันนั้นก็อยู่ในโจโรแห่งฤกษ์ครับแล้วก็ยัง ได้อยู่ตำแหน่งอยู่ในระหว่างลูกที่9เกาะดาว พฤหัส5วันนั้นได้ตำแหน่งวรโคนนวางครับ ส่วนดาวดวงที่2ผมให้ดาวอาทิตย์1ครับ ดาวอาทิตย์1นั้น ดาวอาทิตย์1ครับ ดาวอาทิตย์1วันนั้นอยู่ในราชาฤกษ์ ได้ตำแหน่งมหาจักรและอยู่ในภพสุภะครับและยังอยู่ระหว่างลูกที่9เกาะดาวอังคาร3ในวันนั้นได้ตำแหน่งนวางปู่เอกครับ สำหรับดาวดวงที่3ผมให้ดาวพฤหัส5ดาวพฤหัส5นั้น อยู่ในโจโรแห่งฤกษ์ครับผม อยู่ในโจโรแห่งฤกษ์วันนั้นยังได้ เป็นภพตนุเวลา ช่วงเวลาที่ออกพอดีครับแล้วก็ยังได้ตำแหน่งเกษตร และยังอยู่ในระหว่างลูกที่9เกาะดาวพฤหัส5ตัวเองวันนั้นยังเป็นตำแหน่งได้ตำแหน่งวรโคตรนวางครับ ส่วนดาวดวงที่4ผมให้ดาวอังคาร3ผมจะวางไว้ตรงนี้ดาวอังคาร3นั้นวันนั้นก็อยู่ในสมโนแห่งฤกษ์ อยู่ได้ตำแหน่งมาตรฐานมหาจักร แล้วยัง ได้ตำแหน่งขอโทษครับได้ตำแหน่งจุลจักรนะครับ อยู่ณวางลูกที่9เกาะดาวพฤหัส5เป็นวรโคตรนวางและยังได้ตำแหน่งนวางปู่เอกชั้น1ครับ ส่วนดาวดวงที่4ผมให้ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์2ครับ ดาวจันทร์2นั้นอยู่ ในโจโรเหงเลิก ได้ตำแหน่ง ประครับและยังอยู่ระหว่างลูกที่1เกาะดาวเสาร์7ย้ายวันนั้นได้ตำแหน่งวรโคตรนวางครับ ส่วนดาวดวงที่6ผมให้ดาว มนุษยู0ครับ มนุษยู0วันนั้นก็อยู่ใน มหัทโนแห่งเลิกครับแล้วยังอยู่ระหว่างลูกที่6ที่7เกาะดาวศุกร์6สำหรับดาวทั้ง6ดวงนั้นท่านผู้ชมก็สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันโดยเฉพาะช่วงบ่ายๆมาฮานอยนะครับมาเลครับ สำหรับ6ดวงนั้นผมก็จะมาเรียงให้ท่านผู้ชมนะครับ ตามตำแหน่งของดาว ตำแหน่งครับ6ดวงครับ ผมจะเอาตรงนี้ออกก่อนครับ เสาร์อาทิตย์ อังคาร พฤหัสจันทร์ มฤตยูทั้ง6ดวงครับ อันนี้ผมก็จะมาจับให้ท่านผู้ชม ครับ ตัวแรกคือ7เสาร์7อะไรก็71ครับ71 73 75ครับ ท่านก็ไปวินสามารถวินได้เลยนะครับ อีกตัวหนึ่งผมก็ให้72ครับผม72อยู่72ครับ ตอนนี้ผมก็จะมาจับดาวอีก ดาวอาทิตย์หนึ่งครับเอามาอาทิตย์หนึ่งมาจับนะครับ13ครับ13 15 12ครับ อีกดวงหนึ่งผมให้3ครับดาว3มาจับครับ3อะไรก็3 5 3 5ครับ3 3 2ครับ ผมจะมาจับ3ตัวให้ท่านผู้ชมนะครับ สัก3ชุด นั้นก็ผมให้7 1 7 1 5นะครับ7 1 5 7 1 5ก็713ครับ ตัวเลขหมดเดี๋ยวผมเอานี่ก่อนนะครับ715แล้วก็713 713ครับ ก็712ครับ712ครับ ก็สำหรับวันนั้นก็มีอยู่เท่านี้ครับท่านผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนำตัวเลขไปใช้นะครับ ก็ ขอฝากท่านผู้ชมนะครับช่วย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ และอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งซ้ำอีกครั้งนะครับเพื่อที่ไม่ให้พลาด ระหว่างชมคลิปดีๆระหว่างกันนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดก็สนใจเข้าร่วมกลุ่มของอาจารย์ก็ทักเข้ามานะครับ ก็ผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ